สวัสดีครับวันนี้นายตัวเคก็พาเข้ามาเยี่ยมชมตัวสถานีรถไฟนะครับหัวลำโพงกันนะครับแต่ด้านในนะครับ วันนี้ก็จะมาดูนิทรรศการนะครับของหัวลำโพงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณจุดจำหน่ายตั๋วนะครับของตัวหัวลำโพงกันนะฮะ นายตัวเคก็จะพาเข้ามาชมนิทรรศการนะครับ วันนี้มีนะครับมีลุงหรือคุณปู่ที่เราชอบถ่ายรูปกันนะครับ เป็นรถจักรไอน้ำนะครับ ในด้านนี้นะฮะตัวภายในอาคารนะครับก็จะมีนะฮะ ตัวสถาปัตยกรรมนะครับ มีป้ายต่างๆ ให้เราได้ดูนะครับ มีช่องจำหน่ายตั๋ว เป็นสิบช่องเลยนะครับ ก็จะมีนิทรรศการด้านบนด้วยนะครับ ก็จะมีภาพถ่ายเก่าของการรถไฟนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบริเวณนิทรรศการนะครับของ หัวลำโพง นะครับ ยู ไอ นะฮะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเยี่ยมชมกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ในตัวนิทรรศการนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเดินชมกันเลยดีกว่านะฮะจะได้ไม่เสียเวลา นายตัวเควันนี้ไม่น่าจะได้กินกาแฟนะครับด้านหน้าเข้ามานะครับ ก็จะมีนิทรรศการนะครับ ของสิบจุดเช็คอินนะครับในการถ่ายรูปอ๋อเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพมากเลยนะฮะ แล้วก็จะมีจุดต่างๆนะครับ แล้วก็มีประวัตินะครับ อย่าง มุมแรกนะครับ ก็จะเป็นประวัตินะครับของการรถไฟนะครับ โดยการ รำลึกถึงรัชกาลที่ห้าของเรานะครับแล้วก็จะมีภาพ ของหัวลำโพงนะฮะภาพ ในอดีตนะครับจุดลำเลียงนะครับในจุดต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะ พาเอาไปชมกันด้านหน้านะครับ ตรงหน้าเขาจะเรียกว่าอะไร ลานน้ำพุหัวช้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริงกันดีกว่า เราก็เดินเดินไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็นสถานีกรุงเทพนะครับ ใช่ใช่จริง ๆ แล้ว <laughs> เราต้องเรียกว่าสถานีกรุงเทพไม่ใช่หัวลำโพง นี่ก็ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะฮะ อันนี้เป็นโดมหลังคานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของจริงเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จากภาพนะครับ จากของโดมเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ลักษณะจะเป็นเหมือนในภาพเลย เป็นโดมที่สูงนะครับ ไม่มีเสาค้ำตรงกลางเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ภาพต่อเลยนะครับ แผนกล้องเร็วไปนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ไม้สักนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะฮะ อันนี้นะครับ ใครที่นั่งรถไฟบ่อยๆ ก็จะชินนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวเก้าอี้ชานชาลานะครับ รูปวงรีนะฮะ ทำไมผมรู้อ่ะผมอ่านนะครับ ผมอ่าน เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเจ้าคุณปู่ด้านในกันนะครับ
ขณะ
ในตรงนี้
จะได้รถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์หนึ่งกรุงเทพปลายทางพิษณุโลกเที่ยวกำหนดเวลา
นะฮะ ฝั่งด้านนู้นไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยว
เก้านาฬิกาสิบห้านาที
เราจะขึ้นไปด้าน
แปด
เอ่อด้านบนก่อนดีกว่านะครับ เราเข้าไปดูคุณปู่กันดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ รูปนะครับ ด้านบนนะฮะเป็นสถานรูปวาดนะครับ ตามหัวเมืองต่างๆ ที่น่าจะเป็นสถานีรถไฟผ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ อ่า เชียงใหม่นะครับ พิษณุโลกนะฮะหรือบ้านเชียงนะครับ ดูจากหม้อนะฮะ ในตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ตรงๆเลยนะฮะด้านตรงก่อนที่เราจะเข้าไปดูคุณปู่กันนะครับ ผมคงไม่ขึ้นแล้วเหนื่อย
ขณะนี้เวลาประมาณหนึ่งนาที
ดูจากกล้องก็สั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสถาปัตย์ทางด้านบนนะครับ
จะได้เวลาคนละแล้วขบวนที่สองศูนย์หนึ่งกรุงเทพปลายทางพิษณุโลกเที่ยวด่วนเวลา
ด้านนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะครับอ่าร้านปกติที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็น
เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที จอดเทียบขบวนเที่ยวที่แปดจอจากกรุงเทพขอบคุณค่ะ
อเมซอนนะครับอ่าจะมีอเมซอนอยู่นะครับก็ถ้ายัง ไงก็ขึ้นไปชิมกาแฟได้ ก็จะมีรูปเหมือนเดิมนะครับ เป็นรูปวาดนะครับ สีน่าจะเป็นสีน้ำมันนะฮะด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวเรานะครับ มีเวลาก็จะขึ้นไปด้านบนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคุณปู่กันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ ไปดูคุณปู่กันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ก็มีเราเราถ่ายแบบเรียวมากเลยนะครับ ไม่มีการเตรียมไม่มีการเดิน อยากดูตอนไหนก็ดูครับ <laughs> อยากมาไหนก็ถ่าย นะครับ ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีสคริปต์นะครับ อยากถ่ายตรงไหนก็ถ่าย นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพามาดูคุณปู่นะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านในของสถานีนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้คือชื่อสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ อ่า นี่คือจะป้ายสถานีนะครับ ดูด้านบนนะครับแบบแผนกล้องให้ดูนะเขาจะเป็นหลังคาครับสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานีชานชาลาที่ห้านะครับ อ่า อ๋อ ด้านนี้เป็นจุดนะครับ เช็คอินจุดที่สิบนะครับ เราก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู คุณปู่นะครับ หรือรถจักรไอน้ำนะครับ เรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆเดินไปนะครับ จะมีคนมาถ่ายรูปเรื่อยๆนะฮะ เราก็มาดูนะครับ เราจะไม่ไปรบกวนพี่เขานะครับ ในตรงนี้ ดูขนาดหัวรถจักรนะครับดูจากคนพี่ที่เขาถ่ายรูปก็ได้นะครับ ว่าใหญ่ไหมฮะ นี่ใช้ตัวพี่เขาเทียบเลยนะครับในตรงนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่า นะครับ ตัวสถานีนะครับ กรุงเทพนะครับ ในตรงนี้ ในตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่จอดอยู่นะครับ ส่วนภายในนี้อ๋อเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อเขามีตู้เสบียงหรือตู้นะครับ ให้เรานะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูที่ป้ายนิดนึงว่าคืออะไร อ๋อ รถนั่งชั้นที่สามนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปถามพี่เขาก่อนว่าด้านในเข้าได้ไหม ไม่มีคนอยู่ด้วย อันนี้ก็เหมือนเป็นตู้จำลองนะครับ สถานีจำลองครับ อ่า แต่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีภาพนะครับ ว่าข้อห้ามอย่าทำอะไรบ้างนะครับ อย่า เป็นข้อห้ามนะครับ ของสถานีรถไฟนะว่าไม่ควรทำอะไรนะครับ เช่น จะชะโงกหน้าไปนะครับชะโงกหน้าจะไปโดนพวกเสานะครับ อย่าขว้างปาของนะครับ อย่ายืนบนบันไดนะครับ มันจะอันตรายนะครับ ซึ่ง คนที่เดินทางรถไฟไปบ่อยก็จะทราบอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันด้านบนนะครับ อ่า ผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับไปขออนุญาตพี่เขามาแล้วนะครับอ๋อ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่า อ่างล้างหน้านะครับ ห้องน้ำนะครับ ถ้ามีงบเราก็ได้กล้องดีคันนี้เราไม่ไม่มีงบนั่นนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ที่นั่งนะครับ ก็หลายๆคนก็จะคุ้นนั่งนะหันหน้าหันหลังชนกันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหัวรถจักรนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟส่องนะฮะ ก็ดูได้นะครับผมเมื่อสักครู่นะครับ ได้พาไปดูด้านในของตัว ตู้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูตรงหัวนะครับว่า มีอะไรบ้างก็จะมีนี้นะครับ ชื่อของการรถไฟไทยนะครับรฟทนะครับ ขบวนที่แปดสองสี่นะครับ แต่วันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ เขายังไม่ให้ขึ้นไปนะครับ ก็อย่าไปขึ้นไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะดูด้านบนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีตัว อุปกรณ์นะครับ ในตรงนี้นะที่เป็นเหล็กแล้วก็โลหะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองทองแดงนะครับ ตรงนั้น นะครับเดี๋ยวแอบส่องนิดหนึ่งอ่าจะมีเรื่องของตัวนี้อยู่นะครับ เราไปดูตัวรถจักรกันนะครับ อ่านี่คือเรียกว่ารถจักรนะฮะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นล้อรางนะครับ ดูขนาดใหญ่มากครับ ตูจากตัวผมเนี่ยร้อยเจ็ดสิบนะครับโอ้โห อุปกรณ์ด้านนี้นะครับเยอะแยะมากนะฮะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ใครใครเรียกถูกก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นด้านเป็นวัดมาตรวัดน้ำมันต่างๆนะครับ ดูนะครับทางการรถไฟก็มีการ ชโลมน้ำมันไว้เยอะนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นสนิมนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ตามวาระโอกาสต่างๆนะครับ เฮ้ยยังเป็นไม้อยู่เลยตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าของรถไฟกันนะครับ อ๋อห้ามถ่ายเราก็ถ่ายตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ขบวนที่แปดสองสี่ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปจบกันคลิปกันตรงด้านหน้านะครับ ว่าบรรยากาศของวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ขณะนี้เราก็กำลังเดินออกไปเพื่อไป ชมด้านหน้ากันนะครับ ก็ พอจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวทางนายตัวเคก็จะแปลงร่างมาถ่ายภาพนิ่งเหมือนกันนะฮะ พอดีรอสมาชิกพี่ๆอีกหลายคนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ชมบรรยากาศด้านนอกครับ เดี๋ยวขอให้ดูตรงนี้ทีครับ สวยมากมุมนี้ เหมาะกับการถ่ายภาพมากเลยนะฮะ โอ้สวยจริง ๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสภาพนะครับชานชาลาที่ใช้งานจริงนะครับ มีตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไม่เดินไปดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านหน้าอะไปสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสุดขบวนพอดีของ ตัวรถไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เห็นคือมุมต่างๆที่อยู่ไกลนั่นคือรถไฟกำลังเข้ามานะครับ อันนี้คือด้านสุดของรถไฟแล้วนะฮะ จะไม่ถ่ายระฆังให้สัญญาณก็ไม่ได้นะครับ มารถรถไฟก็ต้องมีระฆังนะฮะ ในการสั่นในการออกการเข้าของชานชาลานะครับ ด้านนี้นะครับ เมื่อเราออกจากตรงนี้มาเราสามารถลงไป รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีหัวลำโพงได้นะครับ ในตรงนี้นะครับ เราก็เดินไปได้แต่วันนี้เราจะไม่ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้านะครับด้านนี้ด้านนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกของสถานีรถไฟนะครับ ก็จะมีที่จอดรถนะครับ ในตรงนี้นะครับ จอดรถอยู่ด้านนี้นะครับ ก็จะมี รถเมล์นะครับ ตามป้ายต่างๆนะครับ ตรงด้านหน้าของผมนี้ก็จะเป็นวัดหัวลำโพงนะครับ แต่วันนี้เรายังไม่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปหน้านะครับ จะไปทำให้นะครับ สัญญา ไว้ ถ้าเรามีอุปกรณ์ดีๆ ผมก็จะไปทำให้นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงด้านหน้าของสถานีรถไฟแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามถนนแป๊บนะครับ เห็นรถคันนี้ก็เลยต้องขอถ่ายหน่อยแล้วกันดูคลาสสิกกับหัวลำโพงมากนะครับ ตรงนี้ผมกำลังอยู่ที่ตรงด้านหน้าของสถานีนะครับ หัวลำโพงครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูชมนะครับ อ่าน้ำพุนะครับหัวช้างนะฮะ ด้านนี้นะครับอ่าเรามาดูนี่ก็คือด้านหน้าของหัวลำโพงเลยนะครับ บรรยากาศสวยมากมุมนี้นะฮะ ตอนนี้ผมกำลังพาทุกท่านนะมาเข้าจุด จริงๆครับเป็นจุดเช็คอินครับเขามีกิจกรรมกันวันนี้แต่ผมยังไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นน้ำพุหัวช้างนะครับเดี๋ยวผมหามุมก่อน อ่าหาเรียกว่าหาแสงดีๆนะครับแสงได้เข้ากล้องอ่า ด้านนี้นะครับอ่ามันต้องมุมนี้สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าของสถานีนะครับสวยมากเลยมุมนี้ ก็วันนี้นะครับก็จบการพาชมสถานีหัวลำโพงนะครับอาจจะไม่ครบทุกมุมนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาทำคลิปใหม่นะฮะก็ วันนี้นายตัวเคก็ขอสวัสดีครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ